ท่อสูบน้ำนะครับขนาดหกคูณแปดเมตร สวยๆนะครับสวยเดิมทั้งเส้นนะครับตัวนี้ไม่มีไม่มีดามไม่มีต่อไม่มีผุนะครับ ท่อสวยมากนะครับเหล็กหนาๆ นะครับตัวนี้ สติกเกอร์โรงงานยังอยู่เลยนะครับตัวนี้ ท่อสวยนะครับสวยเดิมตลอดทั้งเส้นนะครับ ใช้งานได้ปกติ นะครับ ไม่มีผุนะครับไม่มีผุนะครับ สียังได้อยู่นะครับ สวยเดิมนะครับ ไม่มีผุ ไม่มีรอยต่อ ไม่มีแตกร้าว ใครหาใช้งานอยู่ด่วนเลยครับ ราคาเบาๆนะฮะราคาเบาๆราคามิตรภาพเลย ครับสวยเดิมตลอดทั้งเส้นเลยนะครับ สูบน้ำ จากบ่อสบายๆเลยครับ